สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสดีครั
บ
ครั
ับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Fanboy ฉันมาแล้ว
เย้
ฉันมอบหน้าที่คืนให้เธอ
รวมทั้งพี่เพิร์ดด้วย
เพราะว่าฉันนั่งเฉยๆพี่เพิร์ดก็เลือกฉันอยู่แล้ว
อุ๊ย โอ้ นางยังไม่กลับจากโลกจินตนาการนะ
เธอขณะที่ฉันกำลังนั่งทำงานปั่นงานหัวฟู
อืม
ก็มีการตามเกิดขึ้นว่าป้าไม่ได้แล้วนะหยุดทำงานเดี๋ยวนี้
ใครตาม
เออ
เพื่อน เพื่อนเป็นเพื่อนอาการเพื่อนหนักแล้วก็เลยต้องตามป้าเข้ามา
ถูกต้องตามแพทย์
อ๋อ
มาพบ
ถึงก็ต้องเรียกหน่วยสนับสนุนเลยทีเดียวเหรอ
ต้องเรียกแพทย์มาตรวจเธอ
ต้องเรียกต้องเรียก แพทย์หญิงคุณหญิงคุณครูเข้ามา
หรอทำไมล่ะนางมี delusion หรอ
ใช่
ถูกค่ะ
ฉันก็แค่ จินตนาการของฉันอยู่แต่ทุกคนอิจฉาฉันนั่นเอง
คือพี่สองคนกู่นางไม่กลับ
เนี่ย
แล้ว
เออเออเออ
หรอ ทำไมล่ะ
ก็เลยต้องให้นางพบแพทย์หน่อยแล้ว
คือ behind the scene พี่เพิร์ดน่ารักมากเลยเหรอ
วิเคราะห์หน่อยสิคะ
เธอเมื่อกี้เธอไม่มา
ดูสิ
ยังไง
เห็นไหมเธอดู
เห็นไหม
เธอดูสิ
เห็นไหมเชื่อฉันยัง
เริ่มต้นคลิป ก็จูบปิดคลิปก็จูบโอ้
เขาจูบเธอเหรอ
ใช่
ฮะ
อุ้ย
อุ้ย
เธอจบคลิปพี่เพิร์ด ไม่ไหวจริงๆพี่เพิร์ด
ป้าช่วยรักษาเพื่อนด้วย
เออดูวันเลยอ่ะให้ยาโดสแรงด้วยนะป้านะ
ก่อนจะไปรักษาคนอื่นป้ารักษาเพื่อนก่อน
แต่ก็ให้นางมีความสุขไป เพราะว่าใครจะไปรู้
โอ้โห
อ๋อเหรอ
ว่าดู EP 5ฉันอาจจะอาการเดียวกับนางก็ได้
ห้าหกเจ็ด
อ้าวอุ้ย งั้น
ให้โอกาสป้าดู567เพราะว่าพรุ่งนี้ป้าจะไม่ได้ดู
อุ้ยแรงมากทำไม
พรุ่งนี้ป้าต้องไปเตรียมตัวรับปรย
ถูก
อืม
อ้าวงั้นเราไปดูกันเลยไหมล่ะถ้างั้นเบื้องหลังEP 5ป่ะ
ปะ
ไป
ป่ะ
ไม่ต้องเป็นแฟนกันเลยก็ได้ ตอนนี้แค่มีเธอ มายืนใกล้ๆแค่เท่านั้น
โอ้ ชิมอนมุมนั้น
อ๋อ Open
ก็มีความสุขมากมายถ้า
Heart
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มากกว่านี้ฉันกลัวจะดูวุ่นวายแต่ยังไม่
ไว้
แทมไม่ต้องเขินคนที่นอนอยู่คือชิมอน
ต้องตกลงอะไร
โอ้โหคุณซับ
ทั้งนั้นให้เรื่องนี้เป็นความลับของฉัน
ครับผมขอบคุณ food support สำหรับจากทุกคนเลยนะครับผมก็กินก็กินกันทั้งกองเลยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูกันครับว่าสายลมนั้นจะเป็นยังไงครับ เมื่อเราได้ energy มา
เฮ้ย ผมคือผมพี่เหรอ
ไม่ตอนนี้ไม่กินข้าว
ผมพี่
ดูสิลูกไปกินอะไรก็กินถ้ากินอะไรก็กิน
ได้
มึงจะสิงเข้าไปในขวดนี้นะ
ในที่สุดน้องมิวก็ได้พูดแล้ว
5 EP เลยนะ
อ้าวมีนักเรียนหลังห้องหลังกับหลังห้องเนี่ยนักเรียนหลังห้องของแท้
วันนี้ที่ถ่ายไปเป็นไงบ้าง
ชิลมากวันนี้มาตอนเย็นแต่ว่าโลไกลมาก
ขับมายังนานจะมาถ่ายเลยเนี่ย
ยากไปครับพอดี
ไม่ยากค่ะ ยากอ๋อยากนิดนึงเพราะว่าเป็นซีนเปิดแล้วเราจะต้องแบบดูแบบว่ามีความตลกแล้วก็มีความแก่นๆนิดนึงใช่
ไม่ต้อง ต้นใหญ่ขนาดนั้นเลยเนี่ยยัดเข้าไปใน ก่อน
เฮ้ย
จริงๆเหรอ
ได้ขอน้ำสลัดด้วยได้ไหม กินได้ผมปิ๊กผมปิ๊กเลย
เชื่อกันว่าถ้าใครสะดุดตรงเนี้ยก็จะได้แฟนเป็นเด็กวิศวะ
โอ้จริงเหรอคะอาจารย์
เข้าอาจารย์ครับ
ก็อยู่นี่มันยืนยิ้มใส่แบบ
เหมือนนี่เป็นคนผิดอ่ะ
เออมันกูว่ามันพูดเหรอ
เหมือนส่งสัญญาณว่าให้ชิมอนพูด
โอ้น่ารัก open house open heart โอ้ยแต่หวานเจี๊ยบ เฮ้ยถ่ายต่อไม่ได้แน่เลยเนี่ย
โอ้ยเป็นไรอ่ะ
เปาโลแล้วเข้าแล้วเปาโลกลับบ้านเพิร์ดเฮ้ยเพิร์ดใจเย็นขอ ambulance ด้วยครับกลับบ้าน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 ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
กิน
มาจ้ะต่อเลย
ขึ้นปุ๊บพอขึ้นเสร็จปุ๊บทุกคนปรบมือ โอ้โห
กลัวจริงใช่ไหมเนี่ยพี่เพิร์ด เพราะวันนี้ตอนสอบ
ไหนใครอยากขึ้นมาร้องเพลงใครอยากขึ้นมาแสดงความสามารถเล่นดนตรีชูมือกันสูงๆหน่อย
เอาดิ เร็ว
เฮ้ย
โอ้ย
ขึ้นคอนเสิร์ตจริงๆ
สายลมคนนั้นใช่ไหม ไม่ต้องเขิน
เอ้า
ไม่เคยเจออะไรแบบนี้คนที่ทำให้ใจหวั่นไหวทุกครั้งที่เจอ
โอ้ย
ไปทัก
มีรีวิว
ทำได้
เพลงด้วย
แค่ยิ้มแล้วผ่านไปเก็บอาการไม่ให้ใครรู้ความรู้สึกนั้นมันล้นไปจะให้พูดยังไงก็ชอบอยู่ใกล้
ผมมันดูเงียบเหงาเหมือนกันนะ
ไม่เนี่ยมันดูไกลเหมือนกันเนาะอีซีนที่เป็นของแจอะ
ใช่
โอ้ย
โหแล้วคนนั่งดูอยู่เต็มเลยยังเต้นออกได้ไงเนาะ
เก่งไง
ก็กูจะเข้าเวลาไหนกูก็ต้องได้เข้า
ซีนนี้
โอ้ย
เขินเฮีย กูไม่อยากรู้น่ะ
ว้าย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยว
อะไร
ปิดตาทำไม
กูไม่อยากดู
เนี่ยเรียกอาการคนเขินเว้ย จะไปไม่ไปกูถอดเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
แต่พี่เพิร์ดใส่กางเกง
เฮ้ย
ใส่กางเกง
เมื่อกี้นะครับผมเราก็จบไปแล้วกับการที่เราขึ้นไปในรถลิกจบไปซีนเดียวนะครับผมซึ่งเป็นซีนที่ชิลมากนะฮะต่อไปเราก็ต้องเปลี่ยนชุดก่อนนะครับผมเพราะว่านี่ฮะ
หลุดมาก
โอ้ รองพื้นนั่นเองนะ
รองพื้นใคร
ไอ้นั่นมันเล่นเยอะไปหน่อยครับผมเล่นจริงด้วยคนนั้น
เพิร์ดไง
ว้าย
เฮ้ยไม่แต่จริงๆเขาดูไม่ออกเราเป็นรองพื้นนะเขาคิดว่าเสื้อเลอะ
เครื่องทำไข่
จริงๆมันเหมาะด้วยนะ
ท้องกินข้าวไม่อิ่มเหรอกินข้าวไม่อิ่มเหรอ
ทุกที่ที่มีของกินจะเจอชิมอน
คืออะไรอ่ะอ๋อเครื่องทำไข่ม้วน
ไม่ต้องเป็นแฟนกันเลยก็ได้ ตอนนี้แค่มีเธอ
เออ
ยืนใกล้ๆแค่เท่านั้นก็มีความสุขมากมายถ้ามากกว่านี้ฉันกลัวจะดูวุ่นวาย
น่ารักเนาะ
ไป
อืม
น่ารักออก
และ EP นี้ก็เป็น EP เปิดตัวน้องจูนของฉัน
ดู
เออ
นางก็มาแบบน่ารักอ่ะ
แล้วก็เป็นซีนที่น้องวิวได้พูดซีนแรกใช่ไหม
เออหลังจากผ่านมาแล้วทั้งหมด4 EP
EP
อ้าวเหรอ
ไม่นะก็พูดตลอดนะหลังจากก่อนหน้านี้
จำไม่ได้ละ
ไม่หมายถึงว่าซีนในโรงเรียนน่าจะถ่ายในถ่ายมาด้วยกัน
ไม่เรียงใช่ไหม
เออถ่าย
อ๋อ
ถ่ายเฉพาะซีนโรงเรียนไง
อืม
ก็น้องบอกว่าเข้าทุกซีนแต่เพิ่งแต่ไม่มีบทพูดเลย <laughs> ซีนโรงเรียนนะ
เอ็นดูนาง
เออ
ตลกตรงที่ลืมบทอ่ะ
เออ
แล้ว
ก็คือ
ชิมอน
ลืมบทเหรอ
ก็คือมอง
มันก็มองหน้า
ชิมอนพยายามส่งซิก
คือเหมือนประมาณว่าเหมือนไปพยายามส่งซิกว่าให้ชิมอนพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วตัวเองลืม
เอ็นดู
ตลกอ่ะเออดี
เลยคือเขาเล่นกับอีท่าไหนลองซื้อลองเสื้อว่ะลองพื้นติดเสื้ออย่างนั้น
เขาเอาคางไปยีอย่างนี้ไง
อ๋อ
นางชอบแกล้งนางชอบแกล้ง
เขายีกันเป็นเรื่องปกติแต่เราอะไม่ปกติ
เออ
ไม่เอาจริงๆนะไม่เปลี่ยนเสื้อก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเสื้อของสายลมคือสีมออยู่แล้ว
ถูก
สีเดียวกับรองพื้นเนี่ยเหรอ
ใช่เพราะเหมือนประมาณอันยิ่งสมจริงเขาพี่ใหญ่เลยไปฝ่าดงฝุ่นดินแดงมาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ตาย
อ๋อหรือว่าเป็นเพราะอันนี้เขาเลยไปเปลี่ยนเสื้อให้เหมือนกันอันนั้น
นั่นเลย
ไอโอเพนฮาร์ทเพนเฮา
ไม่ใช่ อันนั้นเสื้อไอ้นี่เลอะ
เป็นนักเรียนไหมเหรอ
นักเรียน
เออ
ก็เปลี่ยนเสื้อเรียนใหม่
ใช่
อืม
เอ็นดู
อืมดีอ่ะอยากให้ถึงพรุ่งนี้เร็วๆแล้วฉันอยากดูแล้ว
อีก
ก่อนจะถึง
เท่าไหร่ล่ะ
เราไปดูเบื้องหลัง EP 6ต่อกันเลยไหมล่ะ
ไปจ้ะ
เอาให้จบเลยใช่ไหมหกเจ็ด
ใช่งั้น
รออะไรอ่ะ
EP 5ไปแล้วจ้าเจอกัน EP 6สวัสดีจ้า
สวัสดี
สวัสดีครับ
ฉันปิดคลิปง่ายมาก
บาย
นึกอยากจะปิดเราก็ปิดเลย
ลูก